เราก็มาถึง นิทาอะไรนะ
นิทรานที
นิทรานทีครับ เป็นยังไงครับห้องนี้นิทรานที
อ่าก็เป็นสองเตียงใหญ่เหมาะกับครอบครัวนะครับ แล้วก็มี
กี่ชั้นครับ
ชั้นเดียวครับ แต่ว่าห้องจะกว้างมาก
อืม อืม
แล้วก็มีห้องน้ำสองห้องนะครับ
อ้าวห้องน้ำสองห้อง
ก็ไม่ต้องแย่งกัน
ไม่ต้องแย่งกันตอนเช้า โอ้โห กว้างจริงครับ
ครับกว้างแล้วก็
สองเตียงใหญ่ สี่คนแน่นอน
ครับ
โอ้โห มีที่วางนี่ไว้นั่งเล่นไพ่ได้อีก
หรือบางทีเขามาสองคนแล้วแบบไม่อยาก
ไม่ยุ่งกับใคร
กวนกันอ่านอนดิ้นอะไรเงี้ยก็สองคนก็ผมเห็นมาสองคนเยอะนะครับ
ก็โอเค โอ้โห เปิดได้อีกด้านนี้ อ้าว ด้านนี้เปิดให้ดูอีก วิวแม่น้ำแดงๆเลยนะครับ ที่เราจะล่องพรุ่งนี้
น้ำเข็ก
โอ้โห
สัญลักษณ์ของน้ำเข็ก
สวยงามน้ำเข็ก อันเนี้ยแน่นอน มันสูงสุดกว่านี้อีกไหมพี่
ใช่ของแท้ อ่าขึ้นขึ้นลงลงครับ
มันสูงสุดได้แค่ไหน ถึงบันไดเราไหม
ก็
เต็มที่บันไดไหม
อาจจะถึงใช่บันไดหลังนี้ครับ บันไดชั้นล่างๆครับ
แล้วมดมิดยันไหม
ไอไอ
อ่ะ
ซุ้มนั้นน่ะท่วมพื้นก็คือไอ้พวกนั้นเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นธรรมชาติใช่ใช่เราก็
อ่ะ อ๋อ อ๋อมาแน่นอนอ๋อ
ก็คือต้องเอาวัสดุที่มันทนน้ำอะไรได้
ครับ อ่ะห้องนี้มีอะไรเด็ดบ้างครับ
แต่
อ่ะ คุยได้เลย
พรุ่งนี้จริงๆแล้วก็เป็นสำหรับครอบครัว
จะคุย อือฮึ
แล้วก็ข้อดีคืออ่าติดน้ำนะครับ
ติดน้ำได้หนึ่ง
แล้วก็สามารถจะเดินลงไปเล่นน้ำได้ลงไปถ่ายรูปได้ครับ
อ้าวเล่นไพ่เล่นอะไรได้อีก อ่ะ
แล้วก็มีที่สำหรับ
นั่งสารหาได้
จะทานอาหาร ก็ถ้าไม่ไม่อยากทานข้างบนก็มาทานตรงนี้ได้นะครับ มีบริการเสิร์ฟ
เชิญเลยครับ อ่ะ
มีมีที่นั่งเล่นเนาะอันนี้สามารถ
มีอ่ามีที่นั่งเล่น
อ่าทำเป็นเตียงเสริมอีกเตียงนึงก็ได้
อ๋อตีเสียงก็ได้ ทีวีมีให้ด้วย
มีทีวีครับมี
อือหือ
กาน้ำ
กาน้ำร้อน โอเค ห้องน้ำเป็นไงครับ อ๋อ เปิดสองทาง
อ่าห้องน้ำห้องน้ำฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ครับ
เปิดสองทาง หรือทางเดียวอ๋ออ๋อ ก็คือสองห้องแยกกัน
แยกกันใช่ใช่ครับ ไม่เหมือนกันมีก้อนหินอยู่ด้านใน
มี outdoor ด้วย มีก้อน
ไม่ไม่ไม่ได้เอาดอแต่ว่า
อ๋อมีก้อนหินนะครับ ยังรัก
ครับ อันนี้คือของเดิมที่เรา
ของเดิมที่ผมเคยมาเมื่อก่อนนี้ สวยงามเหมือนเดิม อ่า มีอะไรโชว์ครับที่นี่ห้องนี้
ก็ประมาณนี้ครับมี
เราคุยราคาหน่อยครับ ห้องนี้
ราคาวันธรรมดาตอนนี้ก็
ราคาปกติ
อยู่ที่น่าจะสองเจ็ดห้าศูนย์นะครับโดยประมาณ
นะถ้าลดราคา
ครับ ใช่ แต่ถ้าราคาเต็มก็ห้าพัน ห้าพันกว่า
ถ้าอยากได้ราคาพิเศษ
แต่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์ก็สามพันกว่า ช่วงนี้ถือว่าถูก
ครับ อืม
นะครับ เพราะว่าลดค่อนข้างเยอะ
ครับ
สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ต้องโทรจอง Agoda หรือว่ามาที่นี่จะถูกกว่าครับ
อ่าจริงๆผมว่าจองที่นี่ถูกกว่าเพราะว่าราคา
อืม
Agoda เนี่ยเขา
มันกด
อ่ากินเปอร์เซ็นต์เยอะ แล้วก็บางที
อืม
จะเรียกว่าไงอ่ะเราแทบจะไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่นะเราก็คิดว่าอยากให้ลูกค้ามาจองที่นี่
อ๋อ ให้โทรมาคุยดีกว่า
ใช่ครับ
อ่าขอเบอร์โทรนิดนึงครับ
ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ห้า ครับ
พี่เล็ก พี่เล็กพี่เล็กเรนฟอเรสต์
เลข เรนฟอเรสต์ครับ
อ่า
วังทอง Phitsanulok ครับ
โอเคมีอะไรจะแนะนำหรือว่าชักชวนมาเที่ยวไหมครับ
ก็ช่วงนี้ก็จะมีล่องแก่งลำน้ำเข็กนะครับก็เริ่มแล้วจนถึงเดือนปลายปลายตุลา
อือฮึ
บางปีก็อาจจะถึงเดือนพฤศจิกา อยากให้มาลองเพราะว่าติดอันดับหนึ่งในสามของประเทศนะครับ ในเรื่องของความสนุก
อืม
ในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ในเรื่องของแก่งที่มีครบ
อืม
ไล่ลำดับตั้งแต่หนึ่งถึงห้าเลยนะครับ บางที่เนี่ยอาจจะมีแค่ ระดับไม่ถึงของเรานี่มีตั้งแต่
อ่า
beginner จนถึงมืออาชีพเลย
ก็คือเสียวมากยันเสียวน้อยอืม
ใช่แล้วก็เวลาของเราก็ยาวพอสมควรก็คือสองชั่วโมงไม่
อ๋อ สองชั่วโมง
ไม่เร็วไปแล้วก็ไม่นานเกินไป
ระยะทางประมาณเท่าไหร่ครับของน้ำแข็ง
อ่าแปดกิโลเมตรครับแปดกิโลเมตร
แปดกิโลสองชั่วโมง
เรามีรถรับส่งตั้งแต่รีสอร์ทไปที่ท่า
ครับ
แล้วล่องเสร็จก็ส่งกลับมา
มาอาบน้ำที่นี่
ครับมีแพ็กเกจด้วยก็คือรวมอาหารสามมื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็สะดวกสบายไม่ต้องมานั่งเลือกอาหาร เราก็เสิร์ฟให้ ครบสามมื้อเลย
โทรมาคุยได้เลยกับพี่เล็กนี่
ใช่ครับ
อืมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อื้อหือเยี่ยม โอ้โหดูดิใหญ่มากนะครับใครอยากมามา